อ่าโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยสวนของผมเนี่ยก็ปล่อยเจ้าตัวนี้นะครับ ไว้สักพักหนึ่งใช่ครับไหนๆก็มีแล้วนะครับ ก็ต้องซัดให้ร้อยให้หมด นี่เลยครับน้องเม่น <laughs> วันนี้นะครับ เรากลับมากันแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวสูตรทำบัคผลใหญ่นะครับ V สองร้อยแปดสิบแปด ล้าน แต่ว่าน้องเม่นนะครับมาแบบพิเศษหน่อยนะครับ นั่นคือเวลร้อย <laughs> เวลร้อยทั้งสวน โอ้โหบอกเลยว่าการฟาร์มเลเวลตัวนี้เนี่ย combo นรกแตกจริงครับทุกคนดู โอ้ <laughs> ไปร้อยหมดอะนะใส่น้องเม่นไปหน่อย เดี๋ยวค่อยดูความสามารถนะครับว่าคลั่งแค่ไหนนะเวลร้อยชึบเรียบร้อยครับ ตอนนี้ใส่ไปแล้วทั้งหมดแปดตัว มาความสามารถตัวแรกเลย ไม่เยอะเลย <laughs> น้อยมากธรรมดามากเลยทุกคนดู เก่งกว่าตัวที่แบบเลเวลหนึ่งเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ ตัวนี้ไม่ต้องฟาร์มเลเวลนะทุกคนไม่เก่งเลย แต่อะไม่เป็นไรนะครับไหนๆเราก็มีแล้วนะครับ <laughs> เจ้าตัวที่ปั๊มเลเวลนะครับก็คือเก่งตัวละ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมตอนนี้คือเม่นผมก็เก่งขึ้นมาประมาณเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนนะแต่ว่าเพิ่มมาน้อยนะ แต่ว่าก็ถือว่าเพิ่มโดยรวมก็โอเค รับได้นะนี่ อันนี้คือ สองจุดสองศูนย์ นะครับ ตอนนี้คือ สองจุดหนึ่งเก้า สองจุดสองหนึ่ง เห็นไหมทุกคนตัวแบบโอ้โหธรรมดามากอันนี้ สองจุดหก เอ่อ สองจุดสองหก เม็ดเลือดตัวใหญ่นิดนึงโอเค ประมาณนี้นะครับอ่ะส่วนเจ้าน้องมะม่วงนะครับ ตอนนี้มาดูกันนะครับ น้องมะม่วงเป็นยังไงบ้าง mango mango ตัวที่ผมจะใช้นั่นก็คือจะเป็นเจ้าตัว Spike Mango นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมซื้อมาแล้วนะครับประมาณสามชิ้นนั่นเอง ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเปอร์เซ็นต์อัตราการออกผลบิ๊กเบิ้มกันก่อนดีกว่านะว่าเขาเนี่ยมีโอกาสการออกเนี่ยเท่าไหร่ ซึ่งโอกาสนะครับ โอ้ย <laughs> โอ้โหยากอยู่นะ ศูนย์จุดสองห้า อ่ะ ไม่เป็นไรครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมมาหาให้นะครับ <laughs> เออเกมนี้นี่เรียกได้ว่าทดสอบความอดทนจริงๆเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะครับ หายห่วงนะครับ โอเค เรามีอยู่สาม seed ก็จะไวขึ้นมานิดนึงนะครับ เรามาดูหน่อยซิว่าต้นหนึ่งเนี่ยจะออกผลเท่าไหร่ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมนะครับน้องกบด้วยนะครับน้องกบสำคัญมาก ไม่มีกบเนี่ยประมาณสามชาติเศษแน่นอนเอาแสดงว่าจะไม่เลื่อนเนี่ยเราใช้แค่เจ็ดตัวนี่เออโอเคโอเค เรามาดูสปริงเกอร์ก่อน master เจ็ด basic เป็นพัน <laughs> godly สิบหก advance advance นี่ไม่ต้องติดก็ได้นะนะครับ advance เพิ่มเอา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 โอเคโอเคเอาติดไปแล้วเอาเอา งั้นเราก็ <laughs> ไหนๆก็ติดไปแล้วไปรวดเร็วเลยเอ่ออ่ะโอเค นี่เมล็ดเมล็ด mango โอ้ ต้นสวยอยู่เนี่ยใช้ได้ใช้ได้ เราวางสาม seed เลยนะอ่าครั้งแรกเขายังไม่มีเมล็ดพันธุ์นะทุกคนเอาไม่ใช่เมล็ดพันธุ์ผลไม้ยังไม่มีนะครับไม่เป็นไรรอบที่สองตุ้มๆอย่าเชียวนะ <laughs> <laughs> มาเลยครับมา เฮ้ยเออเอาไงต่อดีเนี่ยมันใหญ่มากเลยเออโอเคผมเก็บให้หมดเลยดีไหมอ่ะเก็บให้หมดเลยก่อนก่อนก่อนก็ได้ครับทุกคนจะได้รู้นะครับว่าอันนี้คือ normal เนี่ยเป็นยังไงนะครับโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเฮ้ยโอ้โหโอ้โหมามาไม่อั้นเลยหรือไงแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอันนี้อะไรเนี่ยสี่สิบสองล้านเก็บให้หมดก่อนทุกคนอ่ะฮะ โอ้ย โอ้ยอันนี้ผมไม่รู้นะไหนอันใหญ่เล็กแต่ว่าผมมีต้นมะม่วงนะครับสามชิ้นใช่ไหม เออนี่นี่ก็มีอยู่ต้นเล็กอันนี้ทำเป็นต้นเล็กมาก <laughs> ต้นต้นเล็กมากอืมส่วนไข่นี่คือไข่อะไรเนี่ยผมขุดทิ้งได้ไหมเนี่ย โอ้โห โหเดี๋ยว magnetic อันนี้เท่าไหร่สามสิบอ๋อโอเคโอเคเริ่มจับทางถูกครับทุกคนก็คือผลไม้แบบปกติเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ประมาณสามสิบล้านนะครับอันนี้ปกติกี่โมงเนี่ย <laughs> อ๋อ อ่ะฮะยี่สิบแปดล้านแสดงว่าถ้าติดผลใหญ่เนี่ยน่าขึ้นเป็นร้อยล้านได้เลยแต่แป๊บนึงนะซีดอีกอันนึงอยู่ไหนเนี่ย <laughs> มีอยู่สามต้นไม่ใช่หรือไง เฮ้ยโดนทีนึง ได้ <laughs> ได้ผมขออนุญาตระเบิดต้นมะม่วงทิ้งนะครับเอาออกไปเลยนี่นี่ลงโทษลงโทษนี่สวนเราก็มีแค่ต้นเดียวแล้วครับตอนนี้เรียบร้อยโอเคอ้าวทำไมเล็กจังอ๋อเม็ดเลือดไม่ได้อยู่ใกล้ๆเลยเม็ดเลือดไม่ได้เร็วอ๋อ ต้นหนึ่งเนี่ยได้ประมาณสี่ผลไม้ครับทุกคนโอเค ก็อาจจะไม่ยากนะครับในการฟาร์มเพราะว่าดีกว่าทีละต้นเดียวเนี่ยอันนั้นหน้ามืดนะ <laughs> อันนี้ได้อยู่มาเรามาดู mango หน่อยดูซิว่าอันที่ได้ใหญ่สุดเนี่ยผมได้ใหญ่สุดเท่าไหร่นะครับเราอันนี้ก็รอน้องกบนะครับระเบิดต่อไป นี่โอ้ <laughs> อันนี้คือ สามร้อยครับสามร้อยสี่สิบเอ็ดกิโล โหอันนี้สามร้อยอ่าฮะสามร้อยสี่สิบนี่คือโอ้โหนี่สามร้อยเจ็ดสิบครับอันนี้ใหญ่กว่า รอแป๊บหนึ่งนะลูกพี่นะเก็บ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 อ๋อมีเลือดมาใกล้ๆเยอะๆหน่อยสิ เออนี่มันต้องแบบนี้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นอะไร เดี๋ยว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  <laughs> นั่นอะไรทำไมก้านมันใหญ่ๆเนี่ยอ๋ออันนี้มันไม่ใช่ต้นอ้าว อ๋อนี่คือต้นไม้มาตลอดเลยเหรออันนี้ว่าก้านเขาโอเคขอโทษ <laughs> ว่าอยู่อะไรใหญ่ๆอย่างนี้ไม่ใช่นะอืมอ่ามามามาต่อมาต่อมาเม่นมาหน่อยมาหน่อยมาอยู่กลางหน่อยเม่น เออโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้มายัง ยังครับยังไม่ใช่นะ อือหือมา มาอีก โอ้ โอ้ใหญ่มากอ่ะ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าล้านเองเหรออันนี้คือใหญ่เลยนะผมว่ายังมีใหญ่กว่านี้ครับทุกคนแต่ยาครับมันยากนิดนึงนะทุกคน ศูนย์จุดสองห้า เนี่ยไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับ อืมนะดูอันนี้ <laughs> อันนี้คืออันไม่ใหญ่มากนะครับนี่ครับอันนี้คือได้ใหญ่สุดนะ ว้าว <laughs> เบิ่มมากแต่ว่ายังนะยังไม่ติดอันยักษ์นี่ยังไม่ติดอันยักษ์นะเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ยก่อนนะคลิปนี้ก็อาจจะมาเย็นๆหน่อยนะครับเพราะว่าฟาร์มเจ้าเม่นเลื่อนเนี่ยก็นานอยู่นะทุกคนไม่ใช่เล่นๆนะครับเวลหนึ่งร้อยทั้งหมดเนี่ยนะครับก็อาจจะนานนิดนึงแต่ว่าก็เก่งขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ รวมก็เก่งขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะส่วนเราก็ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับเวลาฟาร์มเลเวลได้สูงสุดเนาะก็ถือว่าคุ้มค่านะครับที่ลงทุนลงแรงไปนะครับสำหรับเจ้าตัวฟาร์มเลเวลนะครับ สองหมื่น กว่าบาท <laughs> เผลอๆ สามหมื่น ด้วยมั้งนะครับหาเจ้าหมึก rainbow ด้วยนะครับเออชีวิตจริงนะไม่ไม่ใช่ Robux นะเออมันแพงขนาดนั้นเลยเนี่ยต้นที่สามผมยังไม่เห็นเลยนี่โอ้โหต้นที่สามทำไมมัน <laughs> ทำไมอันเล็กๆหมดเลยเนี่ยเนี่ยอันเล็กสองอันแล้วโอ้ตุ้ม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  โอเค master หมดแล้วครับเติม master มาหน่อยชิ้นที่สองเลยนะครับสำหรับ master เนาะถือว่า หมดไวอยู่โอ้โอ้เอ้าทำไมอันนี้มันใหญ่ๆเนี่ย โห <laughs> นี่คือไม่ติดติดอันยักษ์นะแต่ว่าเม่นมาอยู่เยอะครับตรงกลางโอ้ big มาก บิ๊กเบิ้มมากทุกคนโอ้โห <laughs> ไอ้นี่สี่ร้อยกิโลครับ โอ้โหสุดกว่าเดิมเฮ้ยถ้าติดอันยักษ์นี่จะเป็นยังไงเนี่ย <laughs> โอ้โหเฮ้ยบิ๊กเบิ้มมาก มา มาอ่ะรอต่อไป <laughs> รอต่อไปโอ้ อันนี้สี่สิบหก สี่สิบหกล้านเลยเหรอปั๊มโอ้ยสามร้อยเก้าสิบสามครับอันเก่าสี่ร้อยนะ <laughs> อันนี้ใหญ่กว่าโอ้เดี๋ยวนะ <laughs> อันนี้ห้าสิบล้านเลยเหรอ อันนี้คือไม่ติดอันยักษ์ด้วยนะ โอ้โหสี่ร้อยสิบเอ็ดกิโลครับไปเรื่อยๆนะ ว้าวโอ้มันดูใหญ่ๆนะเนี่ยอืมแต่ว่าก็นะ อย่างธรรมดา โอ้เพิ่งบอกว่าเมื่อกี้ใหญ่อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยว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  <laughs> ติดเรียบร้อยติดอันใหญ่แล้วครับ แต่ว่านี่เป็นอันใหญ่ที่แบบอ่าผลผลผลเล็กอะมันก็เล็กเกินไปนะทุกคนนะมันยังใหญ่ได้มากกว่านี้เอออย่าเพิ่งมาบังสิเลิกบังเดี๋ยวนี้อ่ะอันใหญ่แล้วอันหนึ่งนะครับร้อยสิบแปดล้านครับโดยประมาณนะอ่าใช้ได้ใช้ได้นะครับต้นไหนเอ่ยไหนลองย้ายมาดูซิย้ายออกมาหน่อยโอเค เจ้าต้นนี้อ่า โอเคนี่ครับบิ๊กเบิ้มอันนี้น่าจะประมาณแปดร้อยห้าสิบกิโล <laughs> เกือบพันกิโลนะครับตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึงนะดูซิว่าจะได้อีกไหมนะครับถ้าไม่ได้แล้วก็โอเคเดี๋ยวลองเก็บไปดูนะครับร้อยสิบแปดล้านก็ถือว่าโอเคนะราคาใช้ได้ใช้ได้นะครับโอ้กลางคืนมาด้วยอ่ะไปต่อไปต่อนะครับหาต่อหาต่ออ่ะตอนนี้ผมผ่านแล้วนะครับประมาณอีกเกือบชั่วโมงนะครับก็ไม่มาเลยนะหลังจากเจ้าตัวนี้นะครับอันยักษ์มา โอ้โอ้
What the hell?
ครับผม เอ้านั่นไงเรียบโอ้โหติดทานคอด้วย <laughs> เอ้า เฮ้ย โอ้ โอ้โหนี่คือหนามเขาครับนี่แหละผมเลยบอกว่าอันเก่าเนี่ยคือติดอันยักษ์นะ <laughs> แต่ว่านะครับคือมันมียักษ์กว่านี้ก็คือมันใหญ่แล้วแล้วก็ใหญ่อีกขั้นหนึ่งดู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 ผลธรรมดานะทุกคนผลธรรมดาเนี่ยสามสิบกว่าล้านนะ โอ้ย เจ็ดพันล้าน เจ็ดพันล้านแบบติดแค่อันเดียวมาแล้วครับมา เดี๋ยวอันอื่นๆเนี่ยเอาออกเลยก็ได้ดูดูดูโหเดินเรียกได้ว่าเดินลอยได้แล้วนะ เฮ้ยเดินลอยได้ไปไหนเนี่ยโอ้โห อ่ะมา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 พาทัวร์ทั่วไม่ใช่ทั่วไทยแต่ว่าเป็นทั่ว mango <laughs> by น้องยูนะครับอ่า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 โอเคอ่าแต่แป๊บนึงก่อนจะไปดูกันนะครับร้าน Bew PaKorn นะครับขอสปอนเซอร์เล็กน้อยนะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับสัตว์มีเพียบเลยนะครับประมาณนี้นะครับไปเรามาพาทัวร์ทั่ว mango เลยครับ <laughs> นี่คือ mango ที่ติดทานครัวนะครับก็คือ เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านนะครับหรือว่าถ้าสมมุติเป็นแบบผลไม้แบบสดๆเลยนะครับไม่ติดอะไรเลยเนี่ยสามร้อยยี่สิบล้าน <laughs> เฮ้ยโอ้โห เทียบเท่ากับ bone mango ไม่ใช่ bone mango bone blossom ได้เลยนะเนี่ยแต่ว่า bone blossom เนี่ยขั้นสูงสุดขั้นอันใหญ่ๆเนี่ยคือห้าร้อย หกร้อยล้านใช่ไหมแต่ว่าเท่าที่ผมเคยทำมาเนี่ยคืออันนี้เก่งกว่า <laughs> เก่งกว่า bone blossom ที่ผมทำอันใหญ่อีกอะโอ้โห โอ้สุดยอดมากเฮ้ยไม่คิดว่าจะหาใหญ่กว่านี้ได้อีกแล้วนะทุกคนเบรกแล้วนะ โอ้ดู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 นี่คือหนามที่ผมบอกลอยได้ลอยจริงครับ <laughs> มันใหญ่เกินอะใหญ่จนเดินบนหนามได้ทุกคนคิดดูโอ้โหต้นไม้ปกติต้นไม้บ้านใครจะเดินบนหนามได้เนี่ยเนี่ยเดินได้ครับนิดเดียวเดินบนหนามได้นิดเดียว <laughs> อันนี้เป็นสะพานหนามเลยโอ้ <laughs> หนามใหญ่มากอ่ะไปดูนะครับเรามาพาทัวร์ทั่วน้องยูกับ mango เฮ้ยพาทัวร์ทั่ว mango กับน้องยูนะครับอ่าข้างล่างก็เป็นประมาณนี้นะครับเอาล่ะเอาล่ะใครวิจัยนะครับอ่ามาดูนะครับมาประมูลได้นะครับว่าตัวนี้กี่บาทนะครับผมขายอยู่หลัก เจ็ดพัน ล้านนะโอ้โหดูลอยได้ <laughs> ผมลอยได้ไกลมากอ่ะโอ้โหแล้วพาสุดเนี่ยจะไปกี่พันล้านเนี่ยไม่รู้กี่หมื่นล้านกี่แสนล้านเลยไม่รู้ล้านล้านก็น่าจะชิวๆนะครับอันนี้โอ้ <laughs> คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะหา mutation โหดๆเนี่ยมาแปะใส่น้อง mango นะครับเดี๋ยวว่าคลิปหน้าแล้วกันนะครับโอเคนะวันนี้มาแบบหนึ่งนะอย่าเพิ่งไปก่อนเรามาทัวร์ทู mango ก่อนเราจะไปลงข้างล่างได้ยังไงได้บ้างนะครับอันใหญ่ขนาดนี้ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูด้วยนะครับว่ากี่กิโลนะครับตัวนี้ในเว็บไซต์คำนวณอุ้ยเกือบลงข้างล่างได้เอาหัวทิ่มเลย <laughs> โอ้โหโถ่ก็คือสามร้อยยี่สิบล้านหนึ่งแสนเนาะเอาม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 ือขวาเราเน่ <laughs> ขอขออนุญาตยืมพลังหน่อยนะน้องนะเออเอาเป็นหมวดหมู่ของ Spike Mango นะครับเรียบร้อยมา Spike Mango ราคาปิดสิทธิ์แบบต้นๆเนี่ยอืออืออือและบ้า <laughs> ทำได้แล้วครับทุกคนในที่สุด พันกิโลครับโอ้โห โอ้เลขสวยด้วยนะกำลังทำปกคลิปได้ดีเลย <laughs> เลขสวยเลขสวยโอ้พอใจพอใจแล้วไม่ไม่ไม่หาแล้วไม่หาแล้วอ่าถ้าสมมติเราถ้าเราไปสุดนะครับทุกคนอ่ะไม่บอกแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาหานะครับว่าถ้าไปสุดเนี่ยได้เท่าไหร่ถ้า spoil แล้วเดี๋ยวมันจะไม่สนุกเอาโอ้มีฝนตกมาพอดีด้วยมาเลยติดสถานะด่วนขออนุญาตเก็บให้หมดก่อนอ่ะก่อนไปก่อนไปขออนุญาตลองดูแบบต้นเดี่ยวๆแล้วก็เอา Reclaimer มาด้วยนะครับต้นอันยักษ์อันเมื่อกี้อันเก่าเนี่ยคือผมจะเอาทิ้งเลยนะก็คือจะตัดออกนั่นเอง อืมเปิดเพลง Fish หน่อยแล้วกันนะผมไม่ฟังเพลงอันนี้คือ Fish จริงเหรอทุกคนอ่ะมานั่งฟังดูนะคือฤดูนี้มันเขาบอกว่าเขาจะใช้เพลง Fish ฟังนะ โอ้โหผมชอบมากเลยมันเพราะมากอ่ะเพลินอ่ะเพลินมากเพลินมากแต่ว่าอ่ะเอาเบาๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวลิขสิทธิ์ <laughs> เดี๋ยวโดนนะครับเดี๋ยวโดนอ่ะเบาวันนี้ไม่งั้นโดนแน่นอนครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอเคประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองเก็บก่อนแล้วกันนะครับทุกคนค่อยๆเก็บนะ ค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บนะครับเดี๋ยวโดนต้น ต้นใหญ่เดี๋ยวขออนุญาตแยกต้นใหญ่ออกมาก่อนได้ไหมผมไม่รู้ว่าต้นไหนอ่ะเดี๋ยวถ้าขุดทิ้งเนี่ยถึงจะกดหัวใจอ่ะกด Reclaimer ทิ้งมันก็ทิ้งได้นะครับทุกคนอันนี้คือไม่มีแสดงว่าต้นนี้นะครับอ่าใช้ Reclaimer เอาออกได้เลยโอ้โหเดี๋ยว โอเค อันนี้ใช้ Reclaimer ออกนะอืมได้ครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งเจ้าต้นตัวนี้ผมเอาออกนะทุกคนนะนี่เจ้าตัวอันใหญ่โอ้โหเดี๋ยวเฮ้ยเข้าไม่ได้ <laughs> เฮ้ยน้ำน่ะเฮ้ยเดินเดินไปก็ไม่ได้ โอ้ย มันอ๋ออยู่ข้างในอยู่ข้างในตัวเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยมันใหญ่เกินเดี๋ยวผมหาวิธีหลบก่อนโอ้โหสวนใหม่เพิ่งมาได้ประมาณ สามสี่ วันสวนผมเต็มอีกแล้วตอนนี้โถดูเดินลอยได้แล้วเนี่ย <laughs> เดินลอยได้เพราะหนามเนี่ยโอเคตัดออกตรงนี้ได้ครับทุกคนเออเจอเจอเจอโชคดีนะที่ยังตัดออกได้ <laughs> ไม่งั้นเนี่ยลำบากยาวอ่าเหลือต้นเดียวเรียบร้อยครับต้นเราตอนนี้ดูขอย้ายได้ไหมขอย้ายหน่อยได้ไหม อุ้ยไปไม่ได้เลยอ่ะไปข้างในไม่ได้เลยอ่ะทุกคนทำไงดีอ่ะ อ่ะวางเข้าไปข้างในอ่าได้ครับวางเข้าไปข้างในนี่ครับนี่คือต้นต้นต้นเหตุ <laughs> ต้นตัวเหตุเลยตัวนี้นะครับอ่าไปออกไปข้างนอกไม่ได้นะนี่ติดนะเพราะผมอยู่ในมะม่วงนั่นเองเมื่อกี้เห็นไหมแมงโก้ <laughs> เราอยู่ในมะม่วงนั่นเองอ่ะย้ายไปอ่านี่ประมาณนี้อ่ะเราให้อยู่มุมสุดแล้วกันจะได้ไม่รบกวนชาวบ้านชาวช่องเขานะลูกพี่นะออกออกมาได้ยังไม่ได้ <laughs> <laughs> ผมออกไม่ได้ทุกคนโอ้โหต้องมาร้านเซลล์ว่ะเฮ้ยมันใหญ่เกิน คือถ้าผม <laughs> คือถ้าไป map สาธารณะนี่เรียกได้ว่าน่าจะ เอฟ ซี น่าจะพิมพ์สแปมด่าแน่นอนนะแบบนี้ <laughs> ต้นอะไรมันจะใหญ่ขนาดนี้ นี่คือน่าจะเป็นต้นแรกนะครับที่ใหญ่มากๆสำหรับเจ้า Spike Mango นะ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าทำเยอะๆนะครับ อาจจะใหญ่กว่านี้ได้อีกประมาณ สิบ ยี่สิบ สามสิบ หนึ่งหรือ หรือประมาณ หนึ่งร้อยกิโลใหญ่กว่าได้นิดๆหน่อยๆเนาะแต่ว่าก็ขั้นสุดแล้วตอนนี้นะครับด้วยความที่เม่นเรานะครับหนึ่งร้อยทั้งหมดด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะใหญ่แทบจะที่สุดในเซิร์ฟนะตอนนี้ เพราะต้นนี้ก็คือเป็นต้นเงียบๆด้วยแหละนะครับไม่ค่อยมีใครสนใจ <laughs> แต่ว่าเราสนใจเราไม่ลืมแกก็เลยทำมันใหญ่ได้ให้ดูนะครับว่ามันหนามมันโอ้โหหนามอะไรครับเนี่ย <laughs> จะถ่ายคลิปจะถ่ายรูปยังไงเนี่ยโอเคงั้นคลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝากไว้สำหรับ Spike Mango สำหรับใครอยากทำผลใหญ่เนี่ยเอาไปลองกันได้นะครับไม่ยากนะครับเอาเม่นเวลแรกก็ได้นะขอแค่เม่นเจ็ดตัวกับน้องกบนะครับที่ไม่ต้องเก่งมากก็ได้นะน้องกบขอช่วยๆนะครับก็สักชั่วโมงก็น่าจะได้นะครับอันนี้นะครับซึ่งผมก็ใช้เวลาชั่วโมงกว่าๆนั่นเองโอเคงั้นคลิปนี้ฝากไว้กับ Mango นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับขออนุญาตหามุมบักบินไปถ่ายรูปก่อนนะครับตอนนี้ <laughs> จะได้ทำปกคลิปนะครับ See you ครับผม